สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้งานเข้าแล้วครับ นี่ครับไมโครโฟนของผมที่ซื้อมาครับ ที่สายยาวประมาณ 6 เมตรนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ที่มีระบบ เขาเรียกว่าระบบ อิเล็กทรอนิกส์ด้านในเพื่อดูดเสียงนะครับ ตอนนี้ก็สายขาดไปแล้วครับ เพราะว่าเจ้าตูบของผมมันกัดครับ นี่ครับเขาจะมีอยู่ข้างในประมาณ2เส้นครับ นี่ครับ2เส้น หรือ3เส้นครับ เส้นสีแดงเส้นสี ฟ้าแล้วก็มีสายสีกะสายกาวนะครับ3เส้นนะครับ เรามาต่อกัน เชื่อมต่อกันดูว่า เขาจะฟื้นไหมครับ <laughs> เรามาดูกันเลยครับ <coughs> วันนี้เราจะมา หาเรื่องครับ <laughs> เจ้าตูบหาเรื่องใส่ครับ วันนี้ก็จะมา บัดกีครับ เรามาทำกันครับ เราใช้สายหดนะครับ ท่อหด ขยับกล้องเข้ามาหน่อยครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดเจนอีกขึ้นเอาละครับ เราจะมา เอานี้ใส่เข้าไปก่อนครับ สายหดใส่เข้าไปก่อนเราต่อสายสีฟ้าก่อนก็แล้วกันครับ เพราะผมเปลี่ยนนี่ครับเพราะว่ามัน มองไม่เห็น ครับอย่างนี้ใช้ได้ เพราะต้องใช้แว่น หลายตัวครับ เรามาต่อกันครับ เอาละ ทีนี้ก็ เอาสายตัวนี้มา ผมไม่รู้ว่าเขาชุบหรือเปล่านะผมจะลองดูก่อนครับ ถ้าชุบเราก็จะ ลองดูก่อนครับว่าเขาชุบหรือเปล่าผมว่าเรา เผาไปดีก่อนเนาะ เป็นการ เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปหานั่นมาก่อนครับไฟแช็กครับ ได้ไฟแช็กมาแล้วครับเรา เผาเพื่อให้ น้ำยาเขาอาบไว้นะครับ อาบแน่นอนครับน้ำยา เขาอาบน้ำยาไว้ครับท่านผู้ชม ร้อนหรือยังครับ น่าจะร้อนแล้วเนาะ เรามา ทำงานกันครับ ไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่า <laughs> ทำไมฟื้นก็สั่งซื้อใหม่ครับ ติดหรือยัง ไม่ติดครับ เอาให้ติดเลยครับ เอาให้ติดครับ เดี๋ยวผมจะต่อคลิปนะครับมันใช้เวลานานมากครับ เอาละครับเราต่อได้มาหนึ่งสายแล้วครับ เราต่อได้สายสีฟ้านะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็จะเอา สายหด รัดเลยครับ สายหดรัดเลยครับเพื่อความสบายใจเราครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สายหดใส่เลยครับ แม่ผมผิดพลาดอีกครับ ผมจริงเราต้องเอาสายใหญ่เข้าไปครับอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ขาดอีกนะครับเนี่ยมันต้องมีสายใหญ่ใส่เข้าไป เอา ผมผิดพลาดครับเดี๋ยวผมแกะออกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผม ต่อคลิปไปนะครับเดี๋ยวมันต้องเอาหลอดใหญ่ใส่ครับอย่างนั้นไม่ทนครับ มาเริ่มต้นใหม่ครับผมจะเอาสายนี้ออกก่อนครับ เอาออกก่อนครับเพราะว่า เราต้องเอาสายเบอร์ใหญ่ใส่เข้าไปครับ เพื่อเราจะเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ให้เขามั่นคงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนครับ น่าจะเอาเบอร์ไหนดีครับ เอาสีเหลืองนะครับ เอาสีเหลืองใส่ ยาวเท่าไหร่เอาคันนี้แหละครับ สายนี้ไม่ได้นะครับตัวมันจะ เอา เราใส่สายตัวนี้ก่อนครับเพราะว่า เราผิดพลาดครับมันไม่ได้ทำบ่อยครับ เอาละครับทีนี้เราไม่ผิดพลาดแล้วครับ เริ่มต้นกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมเผาตัวนี้ก่อนครับ เผาเพื่อให้ เขาเรียกว่าเขาชุบไว้นะครับเขาชุบไว้ผมก็พูดไม่ถูกครับ เผาออกก่อนครับ เขาเคลือบน้ำยาเคลือบน้ำยา คือน้ำยาไม่ให้มันช็อตนะครับ ไม่ให้สายมันช็อตกันครับ เอาละครับทีนี้ก็ คงไม่ยากแล้วครับทีนี้นะครับเริ่มง่ายแล้วครับ ใช้ได้ครับ น่าจะติดแล้วเนาะครับ <laughs> เดี๋ยวผมดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าติดหรือเปล่า โอเคครับติด อ้าว ผมไม่ได้ใส่สีแดงแล้วโอ้ตาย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  ถอดเข้าถอดออกอย่างนี้แล้ว เอาออกก่อน เอาสีแดงใส่เข้าไป ท่านผู้ชม มาลุ้นกันครับตื่นเต้นครับ <laughs> มาลุ้นว่าทำถูกหรือทำผิดนะครับอ้าวหลุดไปละ เอาไหม เยอะแยะของเรามีเยอะแยะ อ้าว ทีนี้ เขาเรียกว่าผิดพลาดเป็นครูนะครับ ท่านผู้ชม การผิดพลาดเป็นครูเป็นอาจารย์ครับ เอาละครับทีนี้นะ น่าจะสำเร็จครับ ใส่เข้าไปเลย โอเคครับใช้ได้ครับ เอาละครับทีนี้ เราสำเร็จเป็นหนึ่งเส้นครับท่านผู้ชม แล้วก็ ลนสายหดครับ โอเคครับท่านผู้ชม ร้อนร้อนร้อน เอาไปหนึ่งเส้น ทีนี้เราก็ เอาสายหดใส่เข้าไป ต่อไปก็ทำ เส้นสีแดงครับ จับไว้เส้นสีแดงจับไว้ ครับงานมันเล็กนิดเดียวครับท่านผู้ชม มันเริ่มจะทำลำบากครับ ดูเจ้าสีฟ้านะครับมากวนใจอยู่นี่ครับ เดี๋ยวครับหาวิธีเอาสีฟ้าออกไปก่อนครับ เอาละครับทีนี้นะ เราก็จะเอาสีฟ้าออกไปก่อน แม่เจ้าสีฟ้าเนี่ยกวนใจครับ อ้าวสีฟ้าเอ๋ย บังตาครับสีฟ้าบังตาผมมากครับ โอ้โหท่านผู้ชม ทำแบบนี้แล้วยุ่งเลยนะครับ งานนี้นะครับ ผมว่าผมใช้สมาธิชั้นสูงเลยนะครับเดี๋ยวผมนั่นนะครับ เดี๋ยวผมต่อคลิปไหมครับ เอาละท่านผู้ชมเรามาต่อคลิปกันเลยครับ ทีนี้ จะสำเร็จแล้วครับ เราจะทำงานสำเร็จแล้วครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับติดแล้วครับ แต่มันจะเป็นปมหน่อยไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่ครับมันเป็นปมหน่อยครับไม่เป็นไร เราก็ นี่ครับ แล้วก็ใช้วิธี อ้าวได้แล้วครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมา เลือกเอาสายดินนะครับนี่คือสายกาวครับตัวนี้นะครับ สายสีข้างนอกในสายกาวนะครับเราจะต่อสายกาว สายกาวเนี่ยมันไม่น่าจะเคลือบไว้นะครับดูมันสี ทองทองครับ บิดตรงไหนอ่ะบิดเป็นตรงนี้อ่ะ สายกาวนี่เราไม่ต้อง มันไม่ช็อตอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องหุ้มเนาะไม่ต้องหุ้มเพราะตอนนี้มันหุ้มแล้วครับไม่ต้องหุ้ม ไม่ต้องหุ้มสายหดกาวเนี่ยครับเพราะว่าเขาไม่มีมา <laughs> เราจะได้ต่อง่ายขึ้น ต่อเสร็จแล้ว เราก็จะมาลองเสียงกันดู ถ้าโอเคเราก็สำเร็จ ถ้าไม่โอเค เราก็สั่งซื้อใหม่ เดี๋ยวก่อนครับ บีบให้มันเข้าๆกันหน่อยครับ เอาละครับทีนี้เราก็ จะบัดกรีแล้วครับ ไม่ใช่เชื่อมนะครับบัดกรีนะครับ เจ้าตัวนี้เชื่อมง่ายครับ เพราะเขาไม่มี น้ำยา เขาไม่มีน้ำยาเขาเรียกโอ้ไม่ได้ครับด้านนี้ก็ไม่ได้นี่ฮะ เอาอีกหน่อยครับ ไปไหนละ เขาไม่มีน้ำยาแบบเคลือบไว้นะครับ สายกาวนะครับ เอาแล้วครับใช้ได้แล้ว เอาออกมาครับโอเคเลย ทีนี้เราก็ดึงสายเจ้าสีเหลืองนี้เข้าไปครับ เพื่อประคบประหงมเจ้าตัวนี้ครับ ให้เขาทั้งสามตัวเขาอยู่ตรงกลางครับ เสร็จแล้วเมื่อเขาอยู่ตรงกลางเราก็จะใช้ นี่แหละครับ ล้นครับ ให้เขาหดครับสายนี้เขาให้เขาหด เขาหดแล้วเขาจะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นครับ เราก็บีบไว้ครับ บีบไว้ ดูครับว่าเราจะ สำเร็จไหมครับ ถ้า สำเร็จก็ ถือว่า เราได้ความรู้ใหม่ <laughs> ได้ความรู้ใหม่ครับ ถ้าเขาขาดเราก็สามารถที่จะ มาต่อได้ครับ แต่สายพวกนี้มันยาวครับบางครั้งเราก็ถึงแม้เจ้าตูบไม่กัดแต่เราก็บางครั้งเราก็อาจจะไปสะดุดให้เขาขาดก็ได้ครับ วันนี้เจ้าตูบกัดเลยครับ <laughs> เจ้าตูบตัวน้อยครับ สายมันใหญ่ไปครับมันหดช้าครับ สายมันเบอร์ใหญ่ นี่ครับต้องใช้ความเย็นนะครับ <laughs> ดีๆน้ำลาย <laughs> มันต้องใช้แบบในความเย็น ประงบประงมครับ ร้อนมากครับ ต้องให้แน่นๆครับไม่แน่นไม่ได้มันหลวมไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ไปใช้มามัน กระเทือนมันก็ขาดด้านในได้ เพราะฉะนั้นเราก็ ให้เขาหดเยอะๆครับ นี่ครับเริ่มหดแล้วครับเนี่ยถึงเขาจะไม่สวยแต่เราความแข็งแรงเยอะนะครับ เนี่ยหดแล้วครับ <laughs> มันต้องโดน <laughs> มันต้องโดนน้ำลาย <laughs> มันไม่มีอะไรจะทันแล้วครับ อะไรก็ มันไม่ทันเหมือนน้ำลายครับท่านผู้ชมก็ขอประทานโทษด้วยครับ <laughs> นี่หดหมดแล้วครับนี่โอเคครับ นะครับโอเคนะครับ แน่นหนาครับ แต่สมัครเราใช้ก็เราไม่ได้ดึงอะไรมากมายแล้วครับอย่างนี้ก็คือโอเคแล้วแน่นหนาแล้วครับ เราจะทดลองอย่างไรนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าเจ้าตัวนี้มันดีหรือไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา มือถือมาอีกตัวนะครับเดี๋ยวผมขอ สต็อปหน่อยครับเดี๋ยวผมต่อคลิปให้ครับ เอาละครับ ให้เสร็จ ให้รู้เรื่องรู้ราวครับท่านผู้ชมผมจะเอาตัวนี้ลองนะครับโทรศัพท์มือถือนี่ลองดูครับ ว่าเขาเข้าไหมนะครับ เอาลองเลยครับ ผมจะเปิดแล้วครับมาที่ สมาร์ทโฟน เข้ามาที่สมาร์ทโฟนแล้วผมจะเสียบก้นนะครับ เสียบก้นเจ้าตัวนี้นะครับ เสียบก้นเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วผมจะมาลอง ทดสอบเสียงนี้ก่อนนะครับ ทดสอบเสียงนี้ก่อน เอามาที่ วิดีโอนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นการทดสอบเสียง เข้า มือถือนะครับโดยไม่มีไมโครโฟนนะครับ ว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผม จะเสียบเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับทดลองเสียงดูนะครับ ผมจะเสียบแล้วนะครับท่านผู้ชมเสียบเข้าไปเลย แล้วเรามาฟังเสียงว่า เขาแตกต่างหรือไม่นะครับ นี่เราก็เอามาสุดมือแล้วครับสุดมือเลยครับ ฮัลโหลเราเทสเสียงครับ ไมโมย่าที่เรา ต่อสายเข้ามาใหม่นะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับสวัสดีครับ เอาละครับเรามาลองฟังเสียงกันครับ เรามาลองฟังเสียงกัน <laughs> ผมเอา ไม่ลงไปข้างล่าง ไม่รู้ท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่า เอามาลองฟังเสียงกันครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นการทดสอบเสียง เข้า มือถือนะครับโดยไม่มีไมโครโฟนนะครับ ว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผม จะเสียบเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับทดลองเสียงดูนะครับ ผมจะเสียบแล้วนะครับท่านผู้ชมเสียบเข้าไปเลย แล้วเรามาฟังเสียงว่า เขาแตกต่างหรือไม่นะครับ นี่เราก็เอามาสุดมือแล้วครับสุดมือเลยครับ ฮัลโหลเราเทสเสียงครับ ไมโมย่าที่เรา ต่อสายเข้ามาใหม่นะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับสวัสดีครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จใช้ได้ครับใช้ได้เพราะเสียงเขาจะแน่นๆทุ่มๆนะครับแน่นๆนะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับท่านผู้ชมใช้เวลาท่านผู้ชมไปเยอะแล้วครับ ถ้าสายเข้าขาดเราต่อได้ครับเพราะมันมีอยู่3เส้นนะครับ สายดินนะครับแล้วก็จะมีสายสีฟ้ากับสายสีแดงนะครับ เราก็ต่อเข้าด้วยกันต่อกันแบบนี้ถือว่า เราไม่ต้องซื้อใหม่ครับ ก็ถือว่าเจ้าตัวนี้ ใช้ได้อยู่ครับ นะครับใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม เราก็คงจะล่ำลากันไป <laughs> การซ่อมสายโมย่าขาดครับ เราก็ซ่อมกันได้ครับเราไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆบ๊ายบาย